สาวก Honda เตรียมเฮกับโปรหั่นราคา BREMBO ลดแรงกว่า 30-35% ก่อนอื่นเราต้องบอกก่อนว่าสินค้าที่เราจะเอามาจัดโปรนั้นเป็นสินค้าใหม่มือหนึ่งของ BREMBO ทั้งหมด พร้อมการรับประกันนาน 6 เดือน คุณสมบัติของจานเบรกและผ้าเบรก BREMBO ทนทานด้วยเทคโนโลยีเคลือบ UV ป้องกันการกัดกร่อน มาพร้อมระบบระบายความร้อนแบบพิเศษที่เรียกว่า PVT ที่มีในเฉพาะ BREMBO จึงทำให้การระบายความร้อนนั้นดีขึ้น และ High Carbon เป็นจานเบรกเหล็กหล่อที่มีส่วนผสม และส่วนประกอบ High Carbon ช่วยลดการสั่นสะเทือนและเสียงรบกวน คุณภาพระดับสุดยอด ผลิตภัณฑ์มาตรฐานเทียบเท่า OE จานดิสเบรกและดรัมเบรกทั้งหมดได้มาตรฐาน ECER 90 และที่สำคัญพร้อมใช้ได้ทันทีแบบตรงรุ่นไม่ต้องดัดแปลงใดๆ เรามารู้จักสัญลักษณ์ และความหมายที่แสดงข้างกล่อง BREMBO กันค่ะ สัญลักษณ์ UV Coating เมื่อเห็นสัญลักษณ์นี้ให้เรารู้ได้เลยว่าการต้านทานการกัดกร่อนจากการใช้งาน และป้องกันสนิมบริเวณที่ไม่สัมผัสกับผ้าเบรก เป็นเทคโนโลยีการ coating ด้วยการสเปรย์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ตัว High Carbon สร้างค่าแรงเสียดทานไม่สูงกว่า เพิ่มประสิทธิภาพเบรก สะดวกสบายในการใช้งาน ลดเสียงรบกวน และการสั่นสะเทือนได้ดีกว่าจานเบรกธรรมดา รวมไปถึงทนทานและแข็งแกร่งยิ่งกว่า ด้วยส่วนผสมของคาร์บอนในเนื้อเหล็กปริมาณที่สูง คีบระบายความร้อน เป็นคีบระบายความร้อนรูปแบบพิเศษที่อยู่ภายในจาน จะช่วยสร้างการถ่ายเทอุณหภูมิจากผิวหน้าจาน ทำให้ระบายความร้อนได้รวดเร็ว และมากกว่าคีบระบายแบบธรรมดา ที่สำคัญช่วยลดพื้นที่ในการแตกร้าวของใบจาน จากปัจจัยเรื่องอุณหภูมิความร้อนสูงล้นได้ มากกว่า 40% เนื่องด้วยรูปทรงของครีบ ที่วางตัวสลับไปมาภายใน ทำให้มีความแข็งแกร่งทนทานยิ่งกว่าเดิม เมื่อรู้คุณสมบัติกันแล้ว เตรียมตัวนับถอยหลังเลย เพื่อเตรียมพบกับสินค้า BREMBO ทั้งจานเบรกและผ้าเบรก Honda ที่เราคัดสรรมาลดแรงกว่า 30-35% พิเศษสำหรับลูกค้าที่สั่งผ่านไลฟ์สดเท่านั้น